เบื่อไหมกับชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่เงินเดือนขึ้นนิดเดียว แต่ค่าครองชีพขึ้นพรวดพราด ผมชื่อต้นครับ ทำงานประจำมา 5 ปี เงินเดือนก็พอเลี้ยงตัวเองได้ แต่ฝันอยากมีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่จะให้เก็บเงินเดือนอย่างเดียว ชาตินี้คงยาก ผมเลยเริ่มมองหางานเสริมที่ทำได้หลังเลิกงาน ไม่ต้องลงทุนเยอะ และที่สำคัญต้องไม่เหนื่อยจนเกินไป ช่วงแรก ๆ ก็ลองผิดลองถูกครับ ขายของออนไลน์ก็เจอปัญหาคู่แข่งเยอะ dropship ก็เจอเจ้าของสินค้าไม่ซื่อสัตย์ทำฟรีแลนซ์ก็ต้องแข่งกับคนเก่งๆทั่วโลก ทำไปทำมาเริ่มท้อ แต่ผมไม่ยอมแพ้ครับ เพราะผมเชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนที่ชอบถ่ายรูป เขาเริ่มหารายได้จากการขายรูปภาพออนไลน์ เอ๊ะ น่าสนใจ ผมเลยลองศึกษาดู พบว่ามีเว็บไซต์มากมายที่รับซื้อรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิว ภาพอาหาร ภาพคน หรือแม้แต่ภาพ abstract แค่มีมือถือดีๆ สักเครื่องก็ทำได้แล้ว ผมเริ่มถ่ายรูปทุกวันหลังเลิกงานครับ ถ่ายอาหารที่กิน วิวระหว่างเดินทาง แม้แต่สัตว์เลี้ยงที่บ้าน แล้วอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ขายรูปภาพต่างๆ ที่แรกๆ ก็ขายไม่ได้เลยครับ แต่ผมก็ไม่ท้อ ถ่ายไปเรื่อยๆ ปรับปรุงเทคนิคการถ่ายภาพ จนกระทั่งรูปแรกของผมก็ขายได้ ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆ จากนั้นมายอดขายรูปภาพของผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ จากหลักสิบเป็นหลักร้อย จนกระทั่งเดือนที่แล้ว ผมทำรายได้จากขายรูปภาพออนไลน์แซงเงินเดือนประจำไปแล้วครับ Insight อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ รอบตัว เพราะมันอาจเป็นขุมทรัพย์ที่คุณมองข้ามไปก็ได้ ลองมองหาสิ่งที่คุณชอบ ทำมันให้ดี แล้วเปลี่ยนมันเป็นเงิน #หารายได้เสริม งานออนไลน์ สร้างรายได้ มนุษย์เงินเดือน ไอเดียเงินล้าน อาชีพเสริม ถ่ายรูป เงินล้าน Passive Income ชีวิตเปลี่ยนได้ถ้าไม่หยุดเรียนรู้และลงมือทำ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และข้อคิดที่เปลี่ยนชีวิต ไอเดียนี้เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร เปลี่ยนความชอบให้เป็นรายได้